สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะพาท่านชมมาชมลูกสาวโกเฮงครับ SD24 ครับเกิดจากแม่บรามันลูกผสมครับ ดูครับ การใจลูกของ SD24 โกเฮงครับเป็นเพศเมียครับ การให้สีโครงสร้างแล้วก็เนื้อหนังครับ มันจะ4 เดือนแล้วครับ นี่แม่น่าจะลูก3แล้วครับตัวนี้ ดูครับ โอ้แข้งขา ขีดกระจับถือว่าทำได้ดีครับสวยงามเลย นี่ ดูครับดูเป็นแนวทางในการพัฒนาสายพันธุ์วัวบรามันลูกผสม นี่ หนูแม่ครับ แล้วก็ดูลูกครับ ยืนสวยมากครับ โกเฮงเป็นหลานทูบโด933นี่ ท่านใดที่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังรีดอยู่หรือเปล่านะครับ ลูกสาว โกเฮง HD24 อายุน่าจะ3 เดือน เข้า4 เดือนนะครับ โบดเข้มๆยังไม่มีคะแนนครับเป็นแนวทางในการ ศึกษาในการบีดวัวนะครับ ดูแม่กับลูกครับตอนนั้นผมมาถ่ายแค่ตัวลูกครับ วันนี้มีโอกาสก็เลยมาถ่ายแม่กับลูกให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ดูครับลูกดีกว่าแม่ครับ ดูครับดูแม่ครับ นี่ แม่กับลูก แม่สูง140บวกครับ145นี่ ลูกสาวโกเฮง HD24 ปู่ก็เป็นทูบดอ933ครับเพราะว่าโกเฮงเป็นลูกของทูบดอ933นี่ไม่ทำเข่านะครับ ดูครับผงคอแผงคอถือว่าทำได้ดีมาก แข้งขาก็ สวยงามเลยครับตัวนี้ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ แม่บรามันลูกผสม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ